เอาละครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับปกติจะไปแต่สนามวันนี้เราจะมาเข้าป่ากันนะครับหมวกก็ไม่ใส่แต่กูจะเข้าปองไหนวะเนี่ย สตาร์ทด้วยคน อ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> อ้าวโซ่หลุดชิบหาย ยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลยเหตายสิ ท่านผู้ชมครับผมพบงูเห่านะฮะ โอ้ท่านผู้ชมดูงูนี่สิ งูนี่มันหลุดออกมาจากรถผม เยี่ยมเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันนะครับในวันนี้เปิดคลิปมาแล้วก็ปิดเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปขินนะก็จะบอกว่ามาดิ สังเกตว่าผมใส่ข้อกิฟ2ตัวนะครับ เพราะว่ามัน อาร์มยืดนะฮะกิฟมันน่าจะหล่นอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนี้แหละอะไรกันครับเนี่ยเพิ่งเริ่มสตาร์ทยังไม่ถึงกิโลเลยตายสิ ของก็ดีจริงๆ
เอ้ารู้จังไหนวะ
ใช่ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันใหม่นะครับ ยืนหน่อยเอาเห็นเขายืนบ้างยืนหน่อย โซ่อย่าขาดอีกก็พอ โอ้ ตลอดทางเลยคันนี้ ตามที่โหลไว้ดีกว่า เอ็มเด็กก็มาด้วยนะครับงานนี้ บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศสดชื่น ยกเว้นแต่ หมอก PM 2.5 ที่ เหล่าบรรดารถวิบากกำลัง ขี่อยู่ข้างหน้าเรา โอ้โหบรรยากาศข้างทาง เสียดายที่เราหันมองนานไม่ได้เพราะเราต้องมองถนน บรรยากาศโดยรวมถือว่าดีครับเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะแซง MSX ไปให้ได้ นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผม อยู่แถวหลังสุดแล้วรถผมมีปัญหาเนี่ย จะไม่มีใครเห็นผมแล้วผมก็จะถูกทิ้งอย่างเดียวดาย
เรื่องพูดออกปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มันนานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอก บอกเธอให้รู้สักที ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำได้สิ่งดี
เอาละครับเรามาถึงที่เข้าป่าของจริงแล้วนะฮะ ทางข้างหน้านี่เราจะเข้าป่ากันยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ นี่ไปแล้วลุยตามกันแท้นาไปเลย เฮ้ย มีการไหว้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูลายเขากันว่าขึ้นทางไหน โอ้โห โอ้กูท้อ ไปหลังๆดีกว่าจะได้มีคนช่วยเรา โอ้ยก็ได้อยู่นี่หว่า โอ้สูงมากเลยเนี่ย ขอบใจมาก <laughs> ขึ้นได้เฉยเราเหยียบที่นาใครหรือเปล่าวะ สวยครับสวย เอ็มก็ขึ้นมาได้นะครับ รถอะไรก็ขึ้นมาได้ไม่จำเป็นต้องรถวิบากก็ได้ เราเหนื่อยมากเลยนะครับเราก็มาอยู่ที่บนเนินเขานะครับโอ้โหเอ็มไม่ได้ขึ้นมาได้แล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ นะครับนี่แค่เลเวลหนึ่งนะเอามาไม่เหนื่อยขนาดนั้นหรอกครับผม ตอนแรกเป็นงั้นแหละขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่คิดจะไปช่วยเขาด้วยนะ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อตะกี้นี่ด่านแรกนะครับ ด่านแรกนี่ยังเอาแทบหอบเลยนะฮะอ้าวติด เรียบร้อยฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ด่านสองนี่จะยากกว่านี้ขึ้นมานิดหน่อย โอ้โหสวนใครวะเนี่ย แม่งเหมือนเรามาบุกรุกทำลายสวนเขาเลย โอ้โหเลเวล2ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โหป่าพงไพรผมรู้สึกว่าผมจี้ตูดเขามากแล้วผมต้องถอยห่างมาสักหน่อยแล้วกันใส่คิ้วแล้วพูดลำบากมากเลยครับไม่ใส่ก็ไม่ได้เดี๋ยวต้นไม้ฟาดตากูแตก
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป โอ้
โอ้โหมีก็เถียงนาใครอยู่เนี่ยวะเนี่ยเอาอันนี้ด้านสองบ่ โอ้มันเป็นตะกี้ด้านสอง ไหนดูสิ เลี้ยวลงไปทางนี้ โอ้ขึ้นอย่างนั้นเลย โอ้โหติด เอาแล้ว ขนาดไอ้คนพามานี่ยังขึ้นไม่ได้เลยนะ เดี๋ยว ดูไป เป็นไงติดอีกคันแล้ว ผมมันต้องไหลมาจากตรงนี้ไหลตรงนี้แล้วก็วุ้นขึ้นไปข้างบนไปเลยฉันขอเป็นคนสุดท้าย ตอนนี้ขึ้นไปได้เพียง2 คนนะ เอา CR8 เอาแล้วครับ โอ้โหไม่แต่พลังของ รถ2 จังหวะนี้ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ โอ้โหโคตรสูง ลบน้อยลบน้อย ไม่ขึ้นหรอก เอาเอ็มโชว์เอ็มโชว์ เรียบร้อย ขึ้นกันอย่างทุลักทุเล เอานี่ น้องเด็กสมบูรณ์ ไปแล้วครับ เรียบร้อยเข็นอีกเหมือนกัน ลองมึงดู
ชัดไหมได้ไก่เลย
ลองดูก็ได้การแสดงนะเมื่อกี้โอ้ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก รถมันงอแงครับโอ้โหผมขึ้นไม่ได้แล้วครับเพราะรถมันงอแงครับ โอเคได้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เอาเหรอ โอ้ เอา อ่ะล้มเลิกภารกิจ
เบรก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 
มาดูสิ ให้คนมี skill ขึ้นมันขึ้นได้ไหม ไปเอาไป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  ไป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  ไป หลังจากนี้คนที่พาเรามาเขาบอกว่าจะชิวแล้วนะครับไม่รู้เขาขี้ตั๋วหรือเปล่าอยู่หลังคันนี้ไม่ดีกว่าเพราะว่าตะกี้พี่เขาบอกว่ารถเขาไม่มีเบรกไม่มีเบรกหลัง ดูลายก่อนว่าเขาขึ้นทางไหน ดูเหมือนง่ายดูเหมือน อ่ะโอเคสรุปก็คือขึ้นได้หนึ่งด่าน ไอ้ด่าน2 3เนี่ยขึ้นไม่ได้ เอาเขาไปไหนกันนะ เอาไม่ขึ้นไปทางนั้นเอาตามไปแล้วกัน อุ้ย ครับผมขอบคุณครับ จังสีเนี่ยไปกันนะครับ โอ้อะไรวะเนี่ย แมงลูกยังไงวะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาถึงจุดถ่ายรูปกันนะครับดูวิวข้างหลัง สวยมาก แต่ก็แลกมาด้วยกับความเหนื่อยและหอบ โอ้ยมีตัวต่อมีตัวต่อตัวพึ่งด้วยนะครับขอบคุณ น้องโซนิกดัดแปลงพันธุกรรมนะครับที่พาผมมาถึงที่นี่และวิวสวยงาม แล้วก็ทีมงานด้านหลังของผมนะครับ คุยคนเดียวอยู่มันเป็น skill ที่ยูทูบเบอร์ทุกคนต้องทำได้ อ่ะคงไม่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวกันแล้วนะเพราะว่าแบต GoPro นี่ใกล้จะหมดแล้วแล้วจะถามว่าเอ้า โทรศัพท์มันก็ยังเหลืออยู่นี่ทำไมไม่เอาโทรศัพท์ถ่ายต่อ เพราะว่าโทรศัพท์ของผมนี่ก็เมมเต็มนะครับมีคลิปที่ยังไม่ตัดหลายคลิปเลยที่ผมดองอยู่ในโทรศัพท์นะ พูดเป็นไงล่ะที่จริงคลิปโป๊มันเยอะแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาไปคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ